โรงเรียนวัดทุ่งควายพัฒนศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสอง โรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ STEAM ตามโมเดลเศรษฐกิจ BCG ภายใต้การบริหารงานของ นางดารุณี สุวรรณชาตรี
ในท้องถิ่นชุมชนทุ่งควาย มีการทำนาและข้าวไร่เป็นอาชีพหลักที่ถ่ายทอดกันมาอย่างยาวนาน โรงเรียนวัดทุ่งควายพัฒนศึกษา อยากจะสืบสานประเพณีของชุมชนให้คงอยู่ และถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาต่อไป โดยบูรณาการการจัดการเรียนรู้แบบ STEAM ตามโมเดล BCG
สวัสดีค่ะ ดิฉันดารุณีสุวรรณจาตรีผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งควายพัฒนศึกษาค่ะ โรงเรียนวัดทุ่งควายพัฒนศึกษานั้นเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา แนวคิดในการบริหารการจัดการศึกษา ในยุคของการเปลี่ยนแปลงหรือในยุคของ New Normal ดิฉันมีความคิดว่าในการจัดการเรียนการสอนนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในห้องเรียน จะต้องนำนักเรียนนั้นออกมาสู่ห้องเรียนธรรมชาติ นักเรียนจะได้ปฏิบัติเกิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ให้มันเหมาะสมกับเด็กในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นในการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็จะต้องมีการจัดกิจกรรมที่นักเรียนได้เรียนรู้ที่เรียกว่า Active Learning เพราะฉะนั้นครูก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในการจัดวิธีการเรียนการสอนที่จะต้องเอาเด็กเนี่ยมาเรียนรู้อาชีพในท้องถิ่น มาเรียนรู้กิจกรรมในท้องถิ่นและนำไปบูรณาการให้เด็กนั้นได้เกิดการเรียนรู้ทางวิชาการตามหลักสูตร และก็มีการเรียนรู้ที่เกิดจากทักษะอาชีพ มีการใช้ชีวิตที่เป็นทักษะชีวิตที่ที่มีความสุขตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วงสองเงื่อนไข สี่มิติ และก็สามารถที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
การเรียนรู้ไม่เพียงแต่จะเกิดขึ้นแต่ในห้องเรียน แต่เรายังมีแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติของชุมชน ยังมีปราชญ์ชาวบ้านที่จะสามารถให้ความรู้กับนักเรียนได้ ดังนั้นวันนี้ทางโรงเรียนวัดทุ่งควายพัฒนาศึกษา ก็จะได้นำนักเรียนมาลงสู่วิถีชีวิตแบบชุมชน เรียนรู้การทำนา เรียนรู้วิธีการเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ ซึ่งเราจะนำการเรียนรู้ต่างๆ มาบูรณาการกับ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ของนักเรียน ให้สอดคล้องกับสมรรถภาพของผู้เรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนค่ะ นักเรียนจะได้เรียนรู้อย่างมีความสุข และสามารถนำความรู้ต่างๆ ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของพวกเขาได้ ส่งเสริมวิถีชุมชน ส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมโรงเรียนของเรากันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูนางสาวสุชาดาขุนอิน เป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนวัดทุ่งควายพัฒนาศึกษา วันนี้พวกหนูดีใจมากค่ะ ที่ได้มาเรียนนอกห้องเรียน เรียนเกี่ยวกับประเพณีการเกี่ยวข้าว วันนี้พวกหนูจะนำความรู้นี้กลับไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของพวกหนูให้ได้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
โดยการจัดการเรียนรู้เริ่มจากการนำขบวนการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาศึกษาสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นทุ่งควาย ว่ามีอะไรเป็นจุดเด่น ผลที่ได้คือ การทำนาทำข้าวไร่ จึงได้มีการเชิญปราชญ์ชาวบ้าน มาให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องข้าว ตั้งแต่สายพันธุ์ของข้าว การปลูกข้าวแต่ละชนิด ทั้งสายพันธุ์ข้าวเจ้าและข้าวเหนียว การทำขวัญข้าว ฤดูการเก็บเกี่ยวข้าว วิธีการเก็บเกี่ยว การใช้อุปกรณ์เก็บข้าว การนวดข้าว การร่อนข้าว การคั่วข้าว การทิ่มข้าว จนออกมาในรูปแบบข้าวเม่านำความรู้ที่ได้มาเหล่านี้ มาวางแผนดำเนินการจัดทำผลิตภัณฑ์ ที่จะช่วยส่งเสริมในเรื่องข้าว มีการลงมือปฏิบัติ ออกแบบ นำเสนอผลิตภัณฑ์ บูรณาการกับวัฒนธรรมที่มีอยู่ในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นการทิ่มข้าวเม่า การขูดมะพร้าว การร้องรำเมื่อทำนาทำไร่เสร็จ รวมไปถึงการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในชุมชน เป็นการจัดการเรียนรู้บูรณาการ STEAM ตามโมเดลเศรษฐกิจ BCG ในการเพิ่มมูลค่าของสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน ออกมาในรูปแบบ กิจกรรมธปส.ทิ่มม่าว บอกเล่าวิถีชุมชนคนทุ่งควาย ซึ่งกิจกรรมธปส.ทิ่มม่าว บอกเล่าวิถีชุมชนคนทุ่งควาย ส่งเสริมการเรียนรู้ให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ จากประสบการณ์จริง ผ่านวิถีชุมชน ฝึกทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ บูรณาการให้เกิดความรู้ตามหลักสูตร ส่งผลให้ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับเขตพื้นที่ ในการประกวดโครงงานอาชีพ เรื่องการทำข้าวเม่าสมุนไพร อีกทั้งยังเป็นการสร้างจิตสำนึกให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าวัฒนธรรมในท้องถิ่นที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ฟื้นฟูวัฒนธรรมให้รุ่นลูกหลานได้สืบทอดและระลึกถึง ได้อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมทิ่มม่าว โดยการได้เผยแพร่วัฒนธรรมให้บุคคลภายนอกได้รู้จักชุมชนทุ่งควาย จากการได้รับการตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ข่าวสด สยามรัฐ และเดลินิวส์
โรงเรียนวัดทุ่งควายพัฒนศึกษา ขอบคุณค่ะ